ส่วนอีกเรื่องหนึ่งฮะเป็นเรื่องราวดีๆฮะเป็นหนุ่มใหญ่ใจสปอร์ตเหมือนกันเมื่อกี้น้องเอ๋ยก็นำเสนอไปแล้วใช่ไหม
อืม อันนั้นหนุ่มใหญ่ถอนเงิน4 ล้าน
ถอนเงิน 4 ล้านอันนี้อาจจะไม่ถอนเงิน4
อ๋อแจกของ
ล้านนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นหนุ่มใหญ่ใจสปอร์ตนะครับบอกแบบนี้ฮะก็ไปที่โรงรับจำนำฮะ
อ้าว ค่ะ
ไปไถ่ถอนฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทำการเกษตรเนี่ยของชาวบ้านนะฮะ
โอ้โห อ๋อใจดีจังเลย
แล้วก็มีการสั่งทางผู้จัดการโรงรับจำนำบอกแบบนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องบอกนะว่าใครเป็นคนไถ่ถอนนะฮะ
โอ้โหปิดทองหลังพระมากๆเลยอ่ะอืม
เดี๋ยวจะต้องไปดูด้วยกันฮะว่าคนที่มาไถ่ถอนนี่จะเป็นใครเนี่ยนะครับ จากก่อนหน้านี้ฮะมีผู้ใช้ Facebook ครับชื่อว่ารัชนาถวานิชสมบัติครับมีการโพสต์ข้อความแบบนี้ครับว่าสายๆวันนี้พี่จะไปโรงรับจำนำแป๊บหนึ่งฮะ
ค่ะ
สิ้นประโยคฮะของผู้ว่าจังหวัดเลยก็เลยทำอดคิดไม่ได้ ว่าคนเป็นผู้ว่าเนี่ย
ท่านผู้ว่าจะไปทำไมคะเออ
จะไปโรงรับจำนำทำไมหรือว่าแอบเอาทองคำไปจำนำ
เอ๊ะช่วงนี้ไงเดือดร้อนหรือเปล่า
เงินหมุนไม่ทันหรือไม่อย่างไรนะครับเพื่อคลายความสงสัยครับพี่รัชนาถวานิชสมบัติที่เป็นเจ้าของ Facebook เนี่ยนะฮะก็เลยขออนุญาตท่านเนี่ยติดตามไปด้วย พอไปถึงครับท่านผู้ว่าก็ขอพบผู้จัดการโรงรับจำนำครับทางพี่รัชนาถเนี่ยก็เลยนั่งฟังอยู่ห่างนะก็เบื้องต้นก็จับใจความได้ว่าผู้ว่าเนี่ยจะมาไถ่ของที่จำนำเอาไว้ในใจตอนนั้นก็คิดผู้ว่าเนี่ย แอบอะไรมาจำนำหรือเปล่า
โอ้มาตอนไหนทำไมใครไม่มีใครรู้เออ
เอาสร้อยคอทองคำหรือว่าเอาอะไรฮะครกกระทะไฟฟ้าอะไรมาจำนำหรือเปล่าครับตัวเองก็นั่งคิดไปต่างๆนานานะครับก็นั่งฟังสักพักก็จับใจความก็รู้ว่าเนี่ยท่านผู้ว่าเนี่ย
เออ ค่ะ
มาขอไถ่ของจำนำที่เป็นของประชาชนทั่วไปโอ้โหแต่ไม่ได้ไถ่ถอนทั้งหมดทั้งโรงรับจำนำนะครับ
อ่า ค่ะ
ทางผู้ว่าเนี่ยเลือกไถ่ของรับจำนำที่เป็นอุปกรณ์ประกอบอาชีพ เช่นอะไรบ้างสว่านไฟฟ้าหินเจียและอุปกรณ์ดำรงชีพครับเช่นหม้อหุงข้าวนี่เป็นสิ่งจำเป็นนะได้ข้าว่สารมา5
อืม ใช
กิโลกรัมเนี่ยไม่มีหม้อหุงข้าวเนี่ย
อ่าทำไม่ได้นะเออ
จะหุงแบบลูกเสือสมัยก่อนนี้ก็ข้าวน่าจะแฉะเหมือนกันนะต้องมีหม้อหุงข้าวเนี่ยนะครับท่านผู้ว่าให้เหตุผลแบบนี้ครับว่าการมาไถ่คืนหรือว่าไถ่ถอนให้เจ้าของเนี่ยเพื่อจะได้นำอุปกรณ์เนี่ยไปทำมาหากินได้เลี้ยงชีพ
เออ ค่ะ อืม
เช่นหม้อหุงข้าวต้องไปหุงข้าวใช่ไหมสว่านไฟฟ้าก็ต้องไปเจาะนู่นเจาะนี่ก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับโดยให้ผู้จัดการโรงรับจำนำครับช่วยเป็นธุระติดต่อผู้ที่มาไถ่ทรัพย์นะฮะให้มารับด้วยคือผู้ว่าเป็นคนไปไถ่ถอนไถ่ทรัพย์นะฮะ
ค่ะ อืม โอ้โห
ให้คนที่เป็นชาวบ้านที่เอาของมาจำนำเนี่ยให้มารับนะฮะ
ค่ะ
โดยให้เอาถุงใหญ่ๆมาด้วยฮะเพราะผู้ว่าเนี่ย ไถ่ให้พอนะฮะ
เออ
ฝากข้าวสารอาหารแห้งอีก
โอ้โห
ทั้งข้าวสารไข่ไก่และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฮะ
ท่านผู้ว่าขา
นี่แหละฮะโอ้โหนี่เป็นรุ่นใหญ่
สปอร์ตมากเลยค่ะ เออ
สปอร์ตใจดีจริงๆครับและทิ้งท้ายแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้จัดการครับไม่ต้องบอกประชาชนนะครับว่าใครเป็นคนมาไถ่ของ
โอ้โห
แต่ขอให้บอกว่าหากจะตอบแทนคนไทยเนี่ยให้ไปทำประโยชน์ให้กับสังคมแบบไหนก็ได้นะครับหรือถ้าลืมตาอ้าปากได้หมายถึงว่าคนที่มารับของเนี่ยนะ
อ่า
ขอให้คืนค่าไถ่ด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีโรงพยาบาลเลยนะฮะ
อือหือ
เพื่อสมทบทุนสร้างตึก10 ชั้นแทนไปฟังเสียงชาวบ้านที่ทราบข่าวกันหน่อยฮะ
ดีใจครับ งงเลยครับว่าอยู่ดีๆ ก็มา ไถ่ให้คนที่ไม่รู้จักเนี่ย ก็ดีใจครับ
อืม อยากจะฝากอะไรไปบอกถึงคนนั้นบ้างครับ
ก็ขอบคุณมากครับที่ไถ่ของคืนให้ก็จะตอบแทนเป็นการเป็นคนดี หรือถ้ามีโอกาสก็ เออ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อืมก็จะมีโอกาสว่าจะเป็นคนดีเนาะ
ครับได้มีโอกาสก็ผมก็ถ้ามีตังค์หรืออะไรก็จะบริจาคให้คน
คืนต่อ
ตอบแทนครับ
อืม
ตอนนี้ผู้จัดการก็ไล่โทรศัพท์ไงให้ที่ชาวบ้านที่เอาสิ่งของมาจำนำใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดครับเช้าวันนี้ชาวบ้านก็ทราบข่าวคนที่นำสิ่งของมาจำนำก่อนหน้านี้ครับก็รับโทรศัพท์จากโรงจำนำเทศบาลเมืองเลยเนี่ยบอกว่าเนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีครับมาถ่ายอุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากินให้
อา ไล่โทรหาเนาะ เออ ค่ะ
ให้การช่วยเหลือ
มารับที่โรงจำนำเทศบาลเมืองเลยในตอนเช้าโอ้พอทราบข่าวแบบนี้หลายคนก็รีบบึ่งไปที่โรงรับจำนำเนี่ยนะฮะ
โอ้โฮ อา ค่ะ
แล้วก็พอทราบข่าวว่าคนที่มาไถ่ถอนครั้งนี้ฮะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับก็คือนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมแบบนี้นะฮะ
อืม
ทุกคนนะรู้สึกดีใจแทบพูดไม่ออกครับไม่เคยคิดครับว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยจะมีคนมาช่วยแบบนี้ไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับทุกคนสัญญาว่าต่อจากนี้ฮะจะเป็นคนดีครับและหากมีเงินฮะจะนำเงินมาคืนให้
พี่เขาโทร พี่เขาโทรไปที่บ้าน
ไปฟังเสียงชาวบ้านที่มารับของเช้านี้กันหน่อยครับ
เอ๊ะทำไมต้อง ไถ่ให้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
พี่เขาโทรไปพอดีพี่เขาโทรไปที่บ้าน เลยเอ๊ะทำไมต้องไถ่ให้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่ทราบว่าใครเป็นคนไถ่ให้อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ดีใจมากครับ
นึก นึกไหมว่าจะมีพรุ่งนี้ตื่นมาจะมีคนมาช่วยแบบนี้
ไม่คิดไม่ฝันเลยครับ
เมื่อทราบว่า คนที่เขาให้เราเนี่ยเป็นผู้ว่าตรงนี้เราคิดยังไง
ก็ ไม่คิดว่าจะเป็นท่านนะครับก็
อืม
ไม่คิดไม่ฝันจริงๆครับ
อืมพอรู้ว่าเป็นท่านแล้วความรู้สึกเป็นไง
ก็ ดีใจมากเลยครับดีใจ
อืม
ก็ขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะครับที่
อืม
ให้การช่วยเหลือในจุดนี้นะครับ
โอ้โหพี่คนนี้น้ำตาคลอนะครับถึงขั้นต้องหลั่งน้ำตาขอบคุณท่านผู้ว่าครับผู้ว่ามาไถ่ถอนให้แล้วนะฮะแถมเอาอาหารแห้งมามอบให้อีกนะครับ
เออน้ำตาซึมเลยเออ ค่ะ ค่ะ เออ
ยังไม่พอครับน้องเอ๋ยครับคุณผู้ชมฮะมอบเงินไว้อีก
ค่ะ
10,000 บาท
โอ้โฮ
ไว้เป็นการช่วยเหลือครับแล้วก็ยังโทรศัพท์มาสอบถามอีกนะว่าต้องการอะไรเพิ่มไหมผู้ว่าสายตรงมาอีกนะครับโอ้โห
อืม โอ้โฮ
หากต้องการอะไรให้บอกหรือว่าถ้ามีคนเดือดร้อนเนี่ยต้องการรับของจำนำเนี่ย
โอ้โฮใจดีจังเลย
ก็บอกนิดหนึ่งให้ผู้จัดการเนี่ยโทรมาบอกผู้ว่านิดหนึ่งนะครับสำหรับคนเนี่ย ที่ไปรับสิ่งของแบบนี้อย่างพี่ท่านนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ามีเงินปุ๊บเนี่ยก็จะนำเงินเนี่ยมาคืนให้ท่านผู้ว่าแต่ท่านผู้ว่าบอกแล้วครับไม่ต้องฮะเอาเงินไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลจังหวัดเลยนะครับไปสมทบทุนนะฮะ
ค่ะ เออ ค่ะ โรงพยาบาล เออคืออย่างที่บอกของพวกนี้อาจจะมูลค่าไม่มาก แต่มันเป็นของทำกินเนี่ย
ครับ
อย่างที่เราเคยนำเสนอครกเนี่ยได้
นั่นสิ
200-300 บาท โอ้โฮ แต่ไม่มีครกนี่ทำกับข้าวยังไงล่ะ
โอ้โหอยากให้แบบมีผู้ว่าแบบนี้ทุกจังหวัดเลยนะครับ <laughs> น่ารักนะ
โอ้ดูเป็นเรื่องราวดีๆจริงๆนะคะคุณผู้ชม
ครับ